สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันวิสาขบูชา วันนี้น้อยก็อยากจะมาพูดถึง อริยสัจสี่นะคะ ขอรำลึกถึงองค์พระศาสดาของเรานะคะ ที่ท่านเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ และเราได้มีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น มีความรู้อันประเสริฐเกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาตินะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเริ่มต้นที่ใจนะคะ ใจของคนเราเนี่ยจิตเดิมแท้แล้วเนี่ยจะเป็นจิตที่ มีความสว่างนะคะ ความสว่างนั้นหมายถึงความที่ปราศจากกิเลสตัณหานะคะ เป็นความว่างนะคะ เป็นความว่าง เป็นความบริสุทธิ์นะคะ ทีนี้คนเราเนี่ยเวลาที่เกิดมาเนี่ยเราเกิดมาพร้อมกิเลสตัณหาหุ้มห่อจิตเดิมแท้อยู่ นะคะ และกิเลสตัณหาตรงนั้นก็คืออวิชชา คือความไม่รู้ไม่รู้ตัวนะคะ เมื่อความไม่รู้ตัว มันหุ้มห่อจิตเดิมแท้อยู่เนี่ยก็ทำให้เกิดอัตตาเกิดขึ้น ทำให้เข้าใจ ผิดคิดว่ากายนี้เป็นเรานะคะ ความคิดเป็นเรา ความรู้สึกเป็นเรา อารมณ์ต่างๆเป็นเรานะคะ ทำให้ เข้าใจผิดนะ ใน ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ดังนั้นเนี่ยความไม่รู้เหล่านี้เนี่ยไม่รู้ก็คือไม่รู้ตัว ไม่ตื่นรู้นะ ความไม่รู้เหล่านี้ก็สนองความต้องการนะ ก็สนองความต้องการ ความอยากความปรารถนาของอัตตานะ อัตตาต้องการอย่างนี้ ก็ต้องได้นะ อัตตาก็คือมีความเป็นตัวตนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความอยากความใคร่ความปรารถนาหรือที่เราเรียกว่ากามตัณหานะ ความไม่อยากมีไม่อยากได้ไม่อยากเป็นก็คือวิภวตัณหานะคะ ความอยากมีอยากได้อยากเป็นก็คือภวตัณหา สามอย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าสาเหตุแห่งทุกข์หรือที่เรียกว่าสมุทัยนะคะ สาเหตุแห่งทุกข์เนี่ย เมื่อคนเรามีอัตตามากขึ้น ก็สามารถที่จะทำทุกอย่างเพื่อสนองความต้องการของเราได้ทั้งหมดโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องนะคะ ขอให้ได้สนองกิเลสตัณหา นั่นเป็นเพราะความไม่รู้ ไม่รู้จักบาปบุญ ไม่รู้จักเกรงกลัวต่อบาปนะคะ เพราะ จิตนั้นไม่ได้ฝึกนะคะไม่ได้รับการฝึกฝนนะคะก็เลยขาดสตินะคะไม่มีสตินะสติก็จะฟุ้งนะคะฟุ้งไปในอนาคตแล้วก็จดจำอดีตทั้งที่อดีตที่ดีและอดีตที่ ที่ บาดเจ็บนะคะความความอาฆาตพยาบาททั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นก็จะฝังแน่นในจิตเพราะความไม่รู้นะแล้วก็ไปยึดเอาตรงจุดนั้นมา ดังนั้นเนี่ย สาเหตุที่ทำให้คนมีความทุกข์ในการดำเนินชีวิตก็เกิดเพราะความไม่รู้ เพราะการไม่ได้ฝึกฝนนะไม่ได้ฝึกฝนตนเองนะก็เลยยังทุกข์อยู่แล้วก็ไม่รู้จะออกจากทุกข์ได้อย่างไรนะดังนั้นเนี่ยนะคะพระพุทธองค์ท่านทรงมีพระเมตตานะคะอบรมสั่งสอนแล้วก็มี อาวุธไว้สำหรับ มวลมนุษย์นะคะเพื่อฝึกฝนตัวเองให้ออกจากทุกข์ก็คืออานาปานสติ คือจริงๆเนี่ยมันมีหลายกองนะคะกรรมฐานแต่ว่าที่น้อยหยิบยกเอาอานาปานสติมาเนี่ยเพราะว่ามันง่ายนะมันง่ายที่สุด ง่ายที่สุดแล้วที่ที่จะมาเล่าให้ฟัง ทีนี้นะคะเมื่อเรา รู้แล้วว่าสาเหตุที่ทำให้เราทุกข์นะคะก็เพราะว่าเรามีกามตัณหามีภวตัณหาวิภวตัณหามีความต้องการอยากได้อยากมีอยากดีอยากเป็นนะมีความ ไม่พอใจเมื่อเวลาที่ มีคนขัดเคืองนะคะแล้วก็จะมีความเครียดแค้นนะคะเมื่อมีคน ทำไม่ถูกใจก็จะโกรธนะคะอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าความไม่รู้นะคะขาดสตินะคะสติก็คือโกรธนะคะ ทีนี้นะคะ การทำอานาปานสตินี่ก็คือการ ฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจนะเมื่อเราฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจนะคะฝึกโดยการลืมตานะคะการฝึกฝนตนเองเนี่ยนะคะควรเริ่มอันนี้ในความเห็นของน้อยนะคะตามที่น้อยได้ฝึกมาทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตาเนี่ยเราก็ควรเริ่มต้นจากการลืมตาเมื่อเราฝึก อานาปานสติฝึกอยู่ กับลมหายใจในขณะที่เราลืมตาเนี่ย พอเวลาที่เราไปหลับตานั่งสมาธิเนี่ยมันจะ สมาธิมันจะเข้าสมาธิง่ายนะคะลองทำดูนะคะอันนี้คือผลจากการปฏิบัติของน้อยเองอันนี้มาแบ่งปันแต่ว่าไม่ได้ไปยืนยันตัดสินนะคะแต่ว่าใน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 ส่วนของน้อยเองเนี่ยเมื่อน้อยฝึก การดูลมหายใจ มีสติดูลมหายใจในขณะที่เราลืมตาในขณะที่เราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ย พอเวลาที่เราไปนั่งสมาธิหลับตาเนี่ยน้อยพบว่า เรานั่งสมาธิแล้วมันเข้าสมาธิง่ายนะมันมันง่ายขึ้นนะเพราะว่า สติมันมีนิสัยในการที่อยู่กับลมหายใจอยู่ในระหว่างวันอยู่แล้วนะคะพอเวลาที่เราไปนั่งหลับตานั่งสมาธิหลับตาเนี่ย มันก็มันก็ สติมันก็อยู่กับลมหายใจจิตมันก็แนบสนิทอยู่กับลมหายใจได้ง่ายขึ้นสมาธิก็ง่ายขึ้นนะคะเข้าสมาธิได้ง่ายขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยนะคะเมื่อเราฝึก สติให้อยู่กับลมหายใจกำลังสติเรามากขึ้นคือสมถะมากขึ้นกำลังสมถะมากขึ้นกำลังสมาธิมากขึ้นเมื่อกำลังสมาธิมากขึ้นเป็นสัมมาสมาธินะเป็นสัมมาสมาธินี้คือยังไงเป็นสัมมาสมาธินี้คือ จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาอยู่ในอารมณ์เดียวอยู่ในอารมณ์ที่ปราศจากความพอใจปราศจากความไม่พอใจปราศจากการปรุงแต่งอันนี้เขาเรียกว่าจิตเป็นสมาธินะคะ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมาธิก็เรียกว่าเห็นตามความเป็นจริงมันก็คือมีสัมมาทิฏฐินะคะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงเราจะเห็นอะไรเราจะเห็นความคิด มันเกิดมันดับ มันเกิดเองมันดับเองนะคะความคิดที่มันเกิดเองมันดับเองมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากสัญญาความจำเหตุการณ์เก่าในอดีตที่เราไปยึดไว้ นะ ไปยึดไว้แล้วมันก็ เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับเองนะคะ เมื่อจิตเราเป็นสมาธิเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเกิดเองมันดับเองปัญญาก็จะเกิดขึ้นปัญญาก็จะสอนว่านั้นนี่มันไม่ใช่เราสัญญาไม่ใช่เราสังขารไม่ใช่เราวิญญาณไม่ใช่เรามันเกิดเองมันดับเองเราก็จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ เมื่อเราอยู่ในสมาธิ ภาพความจำในอดีต สิ่งเหตุการณ์ต่างๆที่มันอยู่ในอดีตมันจำฝังใจมันจะผุดขึ้นมา มันผุดขึ้นมาเองเพราะเราไม่ได้เจตนาคิด มันเกิดขึ้นเองนะมันเกิดขึ้นเองปุ๊บเนี่ย เมื่อถ้าเราหลุด จากสมาธิแล้วจิตเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น เราก็เข้าไปเป็นผู้คิดก็คือการส่งจิตออกนอกอันนี้ก็คือออกจากสมาธินะคะแต่ถ้าจิตเราตั้งมั่น อยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาเราจะเห็นความคิดมันเกิดขึ้นสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นมันดับมันดับไปก็คืออนัตตานะการเกิดขึ้นและการดับไปมันเกิดขึ้นเองมันดับเองมันไม่ใช่เราการเกิดขึ้นและดับไปมันคือความเปลี่ยนแปลงมันคืออนิจจังอนิจจังกับอนัตตามันก็คือตัวเดียวกันนะคะ ทีนี้แต่ถ้าเราเข้าไปเป็นผู้คิดเราเข้าไปปรุงแต่งมันก็จะเกิดวิญญาณคือการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นนะมันก็จะมีอารมณ์ที่พอใจอารมณ์ที่ไม่พอใจนะคะอารมณ์ที่เราเข้าไปยึดตรงนั้นแหละคือวิญญาณนะมันก็จะเกิดความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราเข้าไปยึด นะแต่ถ้าเราไม่ได้ส่งจิตออกนอกเราตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวที่เป็นสมาธิอยู่เนี่ยนะคะ สักพักหนึ่งมันก็จะดับเอง เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เจตนาคิดเราไม่ได้เจตนานึก นะคะอันนี้คือเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขามีสัมมาสมาธิเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมาธินะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเราอยู่ในสมาธิ บ่อยๆนะเราฝึกบ่อยๆเราฝึกตัวเองบ่อยๆเนี่ยนะ เวลาที่เราดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็จะมีสมาธิเกิดขึ้นเองเพราะมันเป็นนิสัยแล้วนะเพราะมันเป็นนิสัยแล้วเวลาที่เราไปเห็นอะไรบางอย่างนะคะภาพนะคะ สิ่งที่มันมากระทบอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ สิ่งสัมผัสอารมณ์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ย เราเมื่อเราจิตเราเป็นสมาธิเราก็จะแค่เห็น นะเราก็จะไม่ส่งจิตออกนอกอารมณ์มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะจิตก็จะตั้งมั่นอยู่ในฐานที่ตั้ง นะอยู่ในฐานที่ตั้ง มันก็จะไม่มี เอ่อเขาเรียกว่าความทุกข์เกิดขึ้นเพราะว่าเราสักแต่ว่าเห็น เราสักแต่ว่ารู้เราสักแต่ว่าได้ยินเราสักแต่ว่าได้กลิ่น จิตมันก็จะสงบ นะคะมันก็จะได้มันก็จะไม่ได้ออกไปรับรู้ในเรื่องเหล่านั้นมันอ๋ออ๋อกลิ่นเหม็นเหม็นก็ผ่านไปนะเพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมันเป็นอนิจจังมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปนะคะเราไม่เข้าไปยึดนะคะ ตรงเนี้ยความทุกข์ตรงนี้มันก็ดับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดับเนี่ยก็คือการที่เรา ตั้งอยู่ในสมาธินะคะในอารมณ์อันเป็นอุเบกขา เมื่อความรู้สึกดับ มันก็หมายความว่าภพดับ นะเราไม่นำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาปรุงแต่งนะเราเราก็แค่อยู่กับลม หายใจ นะคะ สิ่งต่างๆมันก็ดับ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลาที่จิตเราอยู่ ตรงกลางอยู่กับความว่างอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาบ่อยๆบ่อยๆนะคะความสงบมันจะเกิดขึ้นเอง มันก็เหมือนกับว่าเราอยู่กับความสงบเอง นะเราก็จะไม่ไม่ทุกข์นะเราก็จะดับความรู้สึกตรงนั้นนะความดับนี่แหละเขาเรียกว่านิพพานนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าการอยู่บนทางออกแห่งทุกข์ก็คืออยู่ในมรรค มีองค์แปดการอยู่ในมรรคมีองค์แปดก็ต้องเริ่มต้นจากการฝึกสติ นะคะฝึกกำลังสตินะด้วยการใช้อานาปานสติ นะคะ เมื่อเรามีกำลังสติมากขึ้น จนสติเป็นสัมมาสตินะสัมมาสติก็จะเป็นสัมมาสมาธิพอสัมมาสมาธิเราก็จะเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิ นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราคิดมันก็จะเป็นสัมมาสังกัปโปคิดคิดอะไรนี่ก็คือคิด ในทางที่ถูกต้องไม่คิดเบียดเบียนคนอื่นไม่คิดเบียดเบียนตัวเองนะหรือว่าเราจะพูดเนี่ยมันก็จะเป็นสัมมาวาจานะไม่พูดให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจไม่นินทาว่าร้ายไม่ตำหนิติเตียนนะคะไม่โกหกหลอกลวงนะคะมันก็ไม่ผิดศีลนะคะแล้วก็ สัมมากัมมันโตก็คือทำด้วยความถูกต้องคือไม่ไปฆ่าใครไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ไปทะเลาะวิวาทไม่ไปขโมยของใครไม่คดโกงไม่หลอกลวงไม่ไปแย่งคนรักของคนอื่นนะไม่ไปดื่มสุราจนขาดสติหรือว่าไม่ไปเสพยาเสพติดหรือทำสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอันนี้ก็เป็นสัมมากัมมันโตแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสัมมาวายาโมก็คือเราพยายามที่จะป้องกันไม่ให้จิตเป็นอกุศล นะคะไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นในจิตแล้วก็พยายามให้จิตเนี่ยเป็นกุศลก็คือ สร้างกุศลให้มันเกิดขึ้นในจิตคือ เอ่อ มีความตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาไม่ส่งจิตออกนอกไม่เข้าไปเป็นผู้คิดไม่เข้าไปเป็นผู้เป็นนะคะเห็นแล้ววางได้นะคะอันนี้คือสัมมาวายาโมคือพยายามในทางที่ถูกต้อง นี่คือมรรคมีองค์แปด นะคะการอยู่บนทางออกแห่งการพ้นทุกข์เนี่ยหรือว่าทางแห่งมรรคมีองค์แปดก็ต้องเริ่มต้นจากการฝึกกำลังสตินะการมีสติรู้อยู่กับลมหายใจก็คืออานาปานสติก็คือเครื่องมือคืออาวุธที่พระพุทธองค์ท่าน ให้ไว้นะคะให้กับ มวลมนุษยชาติไม่ได้กำหนดไม่ได้จำแนกว่าต้องให้คนนั้นคนนี้ไม่ได้ทุกคนที่มีลมหายใจเป็นของตนเองนะคะเพราะฉะนั้น จุดเริ่มต้นทางออกแห่งการพ้นทุกข์ก็เกิดจากการมีสติอยู่กับลมหายใจถามว่าคนที่มีครอบครัวนะคะเราอยู่บนทางแห่งมรรคได้ไหมได้นะคะนางวิสาขาเนี่ย บรรลุโสดาบันตอนอายุเจ็ดขวบนะคะนางวิสาขาแต่งงานมีครอบครัวมีบุตรสาวสิบคนมีบุตรชายสิบคน นะเขาก็มีชีวิตที่เป็นครอบครัวเป็นคนปกติ นะคะอันนั้นก็บรรลุโสดาบันนะแต่การที่เราทำตรงจุดนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่ไม่รู้ไม่ได้เข้ามาศึกษาจริงๆว่ามรรคมีองค์แปด คืออะไรนะส่วนใหญ่คนจะเข้าใจ คิดแล้วก็ฟังต่อๆกันมาว่าคนที่จะอยู่บนทางแห่งมรรคได้ก็ต้องเป็นสมณะต้องเป็นผู้รักษาศีลไปอยู่ในวัดไม่ใช่คนธรรมดานี่แหละค่ะคนที่อยู่ในชีวิตประจำวันธรรมดานี่แหละก็สามารถดำเนินชีวิตอยู่บนทางแห่งมรรคได้ด้วยการฝึกกำลังสติ นะด้วยการฝึกกำลังสติมีสติอยู่กับลมหายใจอยู่เนืองๆอยู่เรื่อยๆอยู่จนเป็นนิสัยนะคะ การฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆจนจนเป็นนิสัยนี่ในทาง ภาษาบาลีเขาเรียกว่าการทรงฌาน นะคะเมื่อเราทรงฌานอยู่บ่อยๆเนี่ยสติจะมีนิสัยอยู่ในวิหารธรรมนะคะเมื่อเจอเหตุการณ์มากระทบสติก็จะกลับมาอยู่ในวิหารธรรมมันก็จะไม่มีการส่งจิตออกนอกนะคะอันนี้เขาเรียกว่ามีวิชามีความรู้รู้อะไรรู้ตัวตื่นรู้นะเมื่อเราตื่นรู้เมื่อเรารู้ตัวเนี่ยเราก็จะไม่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา ซึ่ง ความโลภความโกรธความหลงหรือกิเลสตัณหาเหล่านั้นเนี่ย มันจะม้วนเรา ไปอบายภูมิมันคืออารมณ์ที่เป็นอาสวะ มันเป็นขยะอารมณ์ที่มาหุ้มห่อจิตอันบริสุทธิ์ นี้ไว้นะคะเมื่อมันหนัก นะมันหนักมันก็ไม่มันมันก็ไม่ขึ้นที่สูงมันก็ลงที่ต่ำง่ายๆคิดง่ายๆแค่นี้เองนะคะน้อยพยายามเปรียบเทียบให้เราเข้าใจนะคะเราจะเราจะรู้เลยว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะอริยสัจสี่ที่พระพุทธองค์ท่านทรงให้ไว้เนี่ย มนุษย์ทุกคนสามารถ ฝึก ให้รู้จักอริยสัจสี่และสามารถอยู่ในทางออกแห่งทุกข์ได้ตามคำสอนของพระพุทธองค์นะคะส่วนทุกข์นะคะทุกข์ของการเกิดการแก่การเจ็บการตายทุกข์ของความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าหรือทุกข์จากการพลัดพราก จากคนรัก ทุกข์จากการที่ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็ทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจก็ทุกข์ความทุกข์นะมันเกิดขึ้นทุกคนมันเป็นธรรมดานะมันเป็นธรรมดาซึ่งมันต้องเกิดเพราะเราเกิดมาแล้วมันเป็นธรรมดานะถ้าเราไม่อยากทุกข์แบบนั้นเราก็ไม่เกิด เท่านั้นเองนะคะแล้วทำยังไงจะไม่เกิดก็ทำนี่แหละค่ะ ทำการฝึกสตินี่แหละฝึกให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเมื่อจิตสูงขึ้นจิตพ้นมันก็จะรู้ว่าจิตพ้นนะคะตรงจุดนี้มันก็จะไม่กลับมาเกิดอีกนะแต่เราเป็นนักปฏิบัติที่ที่เขาเรียกว่าเบื้องต้นมันก็จะมีเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายนะคะ เมื่ออยู่ในการฝึกปฏิบัติฝึกฝนตัวเองอยู่ เอ่อ เบื้องต้นอยู่ ขณะที่กำลังเริ่มต้นอยู่มันย่อมมีอุปสรรคมันย่อมมี กิเลสตัณหามา มา มารบกวนนะคะบาปที่เราเคยทำมันก็จะมา มีทำให้จิตเราเร่าร้อนมันจะต้านกันนะเราเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้อง ฝึกเราจะต้องขัดใจเราจะต้องขัดเกลาเราจะต้องอดทนและก็พยายามให้มากพอนะคะเมื่อมันพ้นระยะเริ่มต้นมาได้เนี่ยนะคะต่อไปมันก็จะไม่ยากละนะคะตรงเริ่มต้นเนี่ยมันต้องต้องฝึกกันเยอะหน่อยนะคะมีสติเยอะหน่อยถ้าเรา ไม่สามารถ มีความเข้มแข็งในในในการฝึกได้เราก็ต้องหากัลยาณมิตรเราก็ต้องหมั่นฟังธรรมนะคะหมั่นคุยกับกัลยาณมิตรคนที่มีภูมิจิตภูมิธรรมสูงกว่านะคะเขาก็จะช่วยดึงสติเรานะคะแล้วก็ช่วย ตักเตือนนะคะแล้วก็ให้ความรู้ให้แนวทางให้เรามีกำลังใจในการที่จะฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้นนะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยพอเรา สามารถพึ่งตนเองได้แล้วเนี่ยเราก็จะฝึกฝนตัวเองต่อไปได้เองนะคะตรงจุดนั้นฝึกตัวเองให้ให้ตัวเองเป็นที่พึ่งกับตัวเองให้ได้นะคะในขณะที่เราพึ่งตัวเองไม่ได้เราก็ต้องหากัลยาณมิตรนะคะฟังธรรมนะคะแล้วก็ รับคำแนะนำจากสมณะหรือบัณฑิตผู้ที่ฝึกฝนตัวเองมาอย่างเงี้ยนะคะ ให้ให้เข้ามาอยู่ในกระแสแห่งธรรมนะคะแล้วกระแสแห่งธรรมก็จะนำพาเราเข้าไปสู่ทางออกแห่งทุกข์เองนะคะตรงนี้พยายามที่จะพูดให้เราเห็นภาพนะคะแล้วก็ลองนึกตามแล้วก็ลองไปทำดูนะคะลองไปทำดูแต่น้อยทำแล้วน้อย มีความรู้สึกว่าน้อยโชคดีโชคดีมากน้อยมีบุญมากที่เราได้เกิดมาพบนี้ชาตินี้ได้พบพระพุทธศาสนานะก็หากว่ายังไม่บรรลุธรรมนะคะเกิดภพไหนชาติไหนก็ขอให้ เข้าถึงพระพุทธศาสนาแล้วก็ถึงธรรมของพระพุทธองค์จนกว่าเราจะถึงที่สุดแห่งทุกข์นะคะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนภัควากรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ